ว่าด้วยเรื่องของเพลี้ยแป้งในทุเรียน เพลี้ยแป้งในทุเรียนเนี่ยเป็นปัญหาที่พี่ๆเกษตรกรชาวสวนทุเรียนมักจะพบเจอกันได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการทำใบ ช่วงของการทำลูก การทำดอกต่างๆ เหล่านี้ โดยเฉพาะการทำลูกทำดอก มักจะพบเจอมากเป็นพิเศษ และสร้างความเสียหายให้กับพี่ๆเกษตรกรมากเป็นพิเศษ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างสำคัญ เวลาเราเจอเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งเนี่ยเราก็จะมีการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นสารเคมี หรือการตัดแต่งลูกและนำไปเผาทำลายนอกแปลง ถามว่าเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งเนี่ยไปทำให้เกิดความเสียหายยังไงกับลูกนะครับ เพลี้ยแป้งเนี่ยมักจะเข้าไปเกาะบริเวณหนามของทุเรียน หรือบริเวณขั้วผลของทุเรียนนะครับทำให้ทุเรียนเนี่ยมีอาการแคะแกรน และที่สำคัญคือเพลี้ยแป้งทำให้เกิดราดำซึ่งเป็นปัญหาทำให้ผลของทุเรียนของเรานั้น มีลักษณะที่เป็นความสกปรกส่งผลต่อการส่งออกและราคาของทุเรียนในแปลงของพี่ๆนะครับ โดยสารเคมีที่เราจะใช้ในการฉีดพ่นเพลี้ยแป้งก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ กลุ่มด้วยกัน วันนี้ผมจะมาแนะนำในแต่ละตัว กลุ่มแรกที่สามารถกำจัดเพลี้ยแป้งได้นั่นก็คือกลุ่ม สิบหก ตัวนี้มีชื่อสามัญว่าบูโพเวซินก็เป็นตัวที่ยับยั้งการลอกคราบทำลายไข่ของเพลี้ยแป้งและตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งได้นะครับ ตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นกลุ่ม oil กลุ่ม oil เนี่ยครับจะเข้าไปช่วยแทรกซึมไปจับไปอุดตันท่อหายใจไปเคลือบไข่ทำให้เพลี้ยแป้งไม่ว่าจะเป็นตัวแก่ตัวอ่อนหรือไข่นะครับถูกกำจัดได้ดีขึ้น ตัวต่อมาเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้กันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือสารกลุ่ม หนึ่ง บี สารพิริมิฟอร์ดเมทิลตัวนี้ก็เป็นตัวที่ออกฤทธิ์ในทางแทรกซึมไอระเหยได้ดีทำให้สามารถแทรกซึมเข้าไปตามซอกหนามหรือซอกของลูกทุเรียนของพี่ๆเกษตรกรได้ กลุ่มต่อมาที่นิยมใช้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือตัวกลุ่ม สี่ เอ ตัวนี้จะเป็นสารที่มีชื่อว่าอิมิดาโคพิด อิมิดาโคพิดเป็นสารที่มีฤทธิ์ดูดซึม สามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์พืชได้เป็นอย่างดีทำให้เวลาที่เราฉีดพ่นสารกลุ่ม สี่ เอ เข้าไป แล้วเพลี้ยแป้งเข้ามาจับกินที่ผลของทุเรียนของเรา จะทำให้เพลี้ยแป้งนั้นถูกกำจัดลงนะครับ ซึ่งสารสี่กลุ่มนี้ก็เป็นสารที่ค่อนข้างจำเพาะกับเพลี้ยแป้งโดยตรง สามารถกำจัดได้เป็นอย่างดี ปัญหาก็คือว่าเรามีการใช้สารกลุ่มพวกนี้นะครับมาเยอะพอสมควรทำให้บางครั้งบางพื้นที่เพลี้ยแป้งเกิดอาการดื้อยาต่อสารเคมีบางตัว ไม่ว่าจะเป็นบางพื้นที่ก็ดื้อยาต่อสารอิมิดาโคพิดหรือกลุ่ม สี่ เอ ทั้งกลุ่ม บางพื้นที่ดื้อยาต่อกลุ่ม หนึ่ง บี หรือกลุ่ม หนึ่ง เอ ยกตัวอย่างเช่นพิริมิฟอร์ดเมทิลโพเทโอฟอสหรือกลุ่มอื่นๆต่างๆ เหล่านี้ วันนี้ผมมีสินค้าที่อยากจะมานำเสนอพี่ๆเกษตรกรครับ นั่นก็คือสินค้าตัวนี้ครับทารากร ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำทารากรเป็นพิเศษ เนื่องจากตัวทารากรตัวนี้เป็นสารกลุ่ม สี่ ซี มีชื่อสามัญว่าซัลฟอกซาฟอร์ซึ่งเป็นสารกลุ่มที่ออกฤทธิ์ดูดซึม สามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์พืช ป้องกันกำจัดเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งหรือเพลี้ยอื่นๆได้อย่างยาวนาน สามารถใช้ได้ในทุกช่วงของพืชไม่ว่าจะเป็นช่วงใบช่วงดอก หรือที่สำคัญก็คือช่วงผล สามารถฉีดป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งในผลทุเรียน ซึ่งเป็นสาเหตุของราดำได้เป็นอย่างดีครับ อัตราการใช้ตัวทารากร ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สินค้าตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยสำหรับพี่ๆเกษตรกร โดยเฉพาะที่มีผลทุเรียนอยู่ในตอนนี้ สามารถใช้ตัวนี้ไปกำจัดเพลี้ยแป้งได้เป็นอย่างดีครับผมแนะนำครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสินค้าก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจโค้ชตู่ All About Durian เอฟ ซี เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับทุเรียนของเราที่เราจะนำมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันครับผม ขอบคุณมากครับ